ในที่สุด 6 เกือบ 7 เดือนผ่านมา Made in Abyss ตอนใหม่ก็ออกมาให้เราอ่านกันแล้วนะครับ หลังจากที่อาจารย์อากิฮิโตะทิ้งเราไว้กับภาพที่ชวนทำใจไม่ดีเอาซะเลย พร่ำเพ้อคาดเดาชะตากรรมของ Nanachi ไปต่างๆนานา ท้ายเธอจะรอดไหม และในวันนี้ครับเราได้ทราบกันแล้ว Nanachi จะเป็นอะไรยังไง และในตอนใหม่นี้มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับ Abyss อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน หนึ่งในปริศนาภายใน Made in Abyss ที่ลึกลับมากที่สุด ตีคู่มากับคำถามง่ายๆอย่าง Abyss มันคืออะไร ปริศนานั้นแน่นอน มันคืออดีตของ Reg ครับ เขาคือใครกันแน่ เป็นหุ่นยนต์ที่มาจาก Abyss ชั้นที่เท่าไหร่ 6 จริงไหม หรือ 7 หรือเปล่า มีหน้าที่อะไรกันแน่ แต่จริงๆแล้วไอ้ตรงหน้าที่นี้เราก็พอคาดเดาได้นะครับ บางทีตัว Reg เขาอาจจะเป็นเหมือนกับคนส่งสารที่ทำหน้าที่นำส่งข้อมูลระหว่างชั้น อิงจากข้อมูลของตัวหุ่นยนต์ชั้นที่ 6 ที่คิดว่า Reg กับพวกตนเองเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน แต่ก็ไม่ได้ 100% เพราะพวกเขาไม่ข้ามชั้น แต่ว่านั่นมันก็ไม่สำคัญ คำถามที่มันชวนฉงนใจมากที่สุดคือ Reg เกี่ยวข้องยังไงกับไลซ่า แม่ของริโกะ เขาขึ้นมาชั้นบนเมืองออทำไม แล้วตัวตนของหุ่นยนต์ที่มีความคล้ายคลึงกับ Reg ที่บอลดูดเรียกว่า Girl Type เกี่ยวข้องอะไรยังไงกับเขา หรือแม้แต่คำถามง่ายๆ อย่าง Reg เสียความทรงจำไปได้ยังไง และสิ่งที่เขาจำได้ มันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากน้อยขนาดไหน ทั้งหมดนี้มันน่าสนใจมากครับ จนเชื่อได้ว่าต้นกำเนิดและความทรงจำของ Reg มันอาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจอาบิสได้มากขึ้นเลยก็ได้ หรืออาจจะถึงขั้นไขปริศนาได้เลยว่าสรุปแล้วอาบิสมันคืออะไรกันแน่ ทุกอย่างนี้มันเหมือนกับจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ครับ ที่มันได้ถูกเติมเต็มเรื่อยๆ ตลอดเวลาที่ตัว Reg ได้เดินทางลงมากับริโกะ ถ้าใครสังเกตนะครับ ยิ่งทั้งคู่เดินทางลงมาลึกมากเท่าไหร่ ความทรงจำมันก็จะยิ่งสำคัญมากเท่านั้น ชั้น 5 ตอนที่สู้กับนกหวีดขาวบอนรูด มันก็ทำให้ Reg จำได้ว่าร่างกายของเขามันทำงานยังไง ใช้สลิงเคลื่อนที่โจมตี จนถึงได้ทราบว่าปืนพลังงาน Incinerator ของเขามันสามารถยิงได้หลายครั้งก่อนจะสลบ ส่วนชั้นที่ 6 ตัว Reg ได้เจอกับหุ่นยนต์ที่มีความใกล้เคียงเขามากๆ จนมีความเป็นไปได้ว่าทั้งคู่อาจมีผู้สร้างเดียวกัน และเหนือสิ่งอื่นใดการได้พบกับฟาปุตะ เพื่อนคนสำคัญของ Reg ที่เขาได้เจอระหว่างการปีนขึ้น รวมถึงพลังในฐานะของ artifact ด้วยครับ ที่ริโกะได้ใช้นกหวีดขาวของเธอ ผมขอเรียกว่าเปิดใช้งาน Reg ละกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายจริงๆแล้วกับตอนที่ Reg ได้เจอกับกลุ่ม Hell Hex กลุ่มของนกหวีดขาวสลาโจ ภายในชั้นที่ 7 ที่มันได้ทำให้ตัว Reg ทราบว่า สมาชิกภายในกลุ่มสลาโจ มีพลังปลดปล่อยแบบเดียวกับเขาเลย เอาเป็นว่าผมขอเปรยไว้ตามชื่อคลิปแล้วกันนะครับ ในตอนที่ 70 นี้ มันเป็นอีกตอนหนึ่งที่เราได้จิ๊กซอว์แห่งความทรงจำนั้นมา โดยก่อนไปเข้าเนื้อหาตอนใหม่ ผมขอทวนก่อนละกันครับว่า 2 ตอนที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยคร่าวๆคือ ระหว่างที่ทีม Hello Abyss ของริโกะเดินทางลงมาชั้นที่ 7 พร้อมกับกลุ่มสราโจ ไม่นาน ทั้งหมดก็ได้ถูกสัตว์ท้องถิ่นบริเวณนั้นโจมตี เริ่มจากการถูกหลอกสัมผัส ที่มันได้ทำให้ทั้งกลุ่มไม่รู้สึกถึงตัวตนของมันเลย ก่อนที่เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นจะเริ่มโจมตี จับนานาจิไป หลักๆของ 2 ตอนที่แล้ว มันเป็นความพยายามในการหาทางช่วยนานาจิครับ ตัว Reg เขาสามารถจับสัตว์ประหลาดไว้ได้ แต่ก็โชคไม่ดีที่ตัวสัตว์ประหลาดนั้นมันดันหนีลงด้านล่างซะก่อน แต่ก็โชคดีหน่อยที่พวกสราโจอยู่ด้วยทำให้พวกเขาสามารถหาทางช่วยกันมาได้ เป็นตอนที่เราได้เห็นถึงความสามารถของยาตาราม่า รวมถึง2ฝาแฝดด้วย โดยตัวยาตาราม่ากับฟาปุตะ อาสาลงไปช่วยนานาจิด้านล่างครับ ขณะที่พวกริโกะสราโจสองฝาแฝดพร้อมกับคนอื่นๆ หาทางช่วยอยู่ด้านบน โดยผลสุดท้ายแล้วทั้งหมด พวกเขาสามารถหาทางช่วยนานาจิไว้ได้ครับ ไล่สัตว์ตัวนั้นออกไปทว่าตัวนาจิก็บาดเจ็บหนักมากๆ แถมสราโจก็ยังไม่เชื่อด้วยว่าสัตว์ตัวนั้นมันจะยอมรามือแค่นี้ ในตอนที่ 70 หลังจากกลุ่ม Hello Abyss และ Hell Hex ร่วมมือกัน จนสามารถขับไล่สัตว์ตัวนั้นไปได้ เป้าหมายต่อไปของพวกเขา คือต้องหาทางพานานาจิที่บาดเจ็บสาหัสไปที่ปลอดภัย และต้องรีบลงมือโดยด่วน เนื่องจากสัตว์ตัวอื่นภายในชั้นที่ 7 นี้ เริ่มตามกลิ่นเลือดกันมาแล้ว โดยเป้าหมายณตอนนี้ของพวกเขา คือหาทางกลับมารวมกลุ่มภายในระดับความสูงเดียวกันให้ได้ อย่าลืมไปว่าตอนนี้ทั้งหมดอยู่ต่างระดับกัน พวกยาตารามากับฟาปุตะรวมถึงนานาจิ ทั้งหมดอยู่ด้านล่างทำให้ต้องตัดช้อยการขึ้นไปด้านบนออก ตัวเลือกเดียวที่เหลือ คือการให้พวกด้านบนมาหาพวกเขาที่ด้านล่างแทน ตัวสราโจ เธอเป็นคนออกคำสั่งทุกอย่างเลยครับ พวก Reg ริโกะจะทำหน้าที่เฝ้าระวัง หรือพยายามตรวจจับหาทรัพยากรอย่างน้ำ ที่มันอาจจะสำคัญในการช่วยเหลือนานาจิ ส่วนนิชาโกรากับเทพาส ทั้งสองจะล่วงหน้าไปหาที่ตั้งแคมป์ แต่ก็ไม่ทันไร อาจารย์อากิฮิโตะก็ตอกย้ำถึงความอันตรายของชั้นที่ 7 นี้ จากที่ระหว่างทั้งหมดแยกกันไปทำตามหน้าที่ของตัวเอง มันก็มีสัตว์ตัวหนึ่งบินเข้ามาโจมตี Reg กับริโกะ ทว่าเราก็ได้เห็นถึงความสามารถของนกหวีดขาว ในตอนนั้น Reg ยังไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าตกเป็นเป้า ขณะที่สราโจ เธอเตรียมอาวุธแล้ว และใช้มันจัดการกับสัตว์ตัวนั้นในทีเดียว แต่ตรงนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ Reg ด้วย ไม่รวมเรื่องที่เขาไม่ค่อยมีประสบการณ์ แม้สัมผัสของ Reg มันจะดีมากๆ แต่เพราะสิ่งที่พวกเขาได้เจอ มันก็เลยทำให้ Reg ต้องโฟกัสกับการตรวจจับ หาสิ่งที่มันเป็นอันตรายมากกว่านกที่บินเข้ามาโจมตีพวกเขา สราโจเธอทราบเรื่องนั้นดี เธอเลยอาสา รับหน้าที่เป็นคนจัดการพวกปลาซิวปลาสร้อยแทน ปล่อยให้ Reg โฟกัสไปกับการหาสิ่งที่มันเป็นอันตรายมากกว่า และสิ่งที่มันน่าสนใจจนทำให้ Reg เผลอหลุดโฟกัสไป คือการที่จู่ๆสราโจ เธอหยิบอาวุธมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ดูทรงน่าจะเป็นวัตถุโบราณ ลักษณะคล้ายกับพลั่ว ผมว่าตัวแปรสำคัญตรงนี้ มันน่าจะเป็นเฟลแพมหนึ่งในสมาชิกเฮลเฮกซ์ที่เกาะไหล่เธออยู่ อิงจากที่ตัวสราโจบอกให้เฟลแพมหาพลั่วให้เธอหน่อย เลยมีความเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเฟลแพมนี้ มันอาจจะเป็นเหมือนกับคำสาปของโทจิในจิจุสึไคเซ็นที่เป็นเหมือนกับกระเป๋าไว้เก็บของ นอกจากนี้เราได้เห็นสิ่งที่มาโจมตีพวกเขาชัดๆด้วย ลักษณะเป็นเหมือนกับนกผสมกับปลาแบนๆที่มีครีบเป็นริ้วๆ ยังคงอธิบายจินตนาการของอาจารย์แกไม่ถูกอยู่ดี ซึ่งระหว่างที่ทั้งหมดกำลังเดินทางไปที่ตั้งแคมป์ตัวริโกะและสราโจ ทั้งคู่ก็ยืนยันความสามารถของสัตว์ประหลาดแมงกะพรุนที่เจอ ว่ามันสามารถหลอกสัมผัสได้จริงๆ อันตรายถึงขนาดที่แม้ตัวเธอจะเป็นนกหวีดขาว มันก็สามารถหลอกสัมผัสของตัวเธอได้ ทำให้สราโจไม่ทราบว่ามันอยู่ตรงไหน จนกระทั่งได้เห็นตัวมันจริงๆตรงหน้า โดยเมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงที่ตั้งแคมป์ในตอนนั้น มันคือช่วงแรกจริงๆที่ Reg กับริโกะ มีโอกาสเห็นสภาพของ Nanachi ในตอนนี้ และมันก็ทำให้ทั้งสองตกใจมากๆ ยาตารามาบอกว่าในตอนที่ Nanachi ถูกโจมตี สารคัดหลั่งของเจ้าสิ่งนั้นมันได้เข้าไปภายในร่างกายของเธอ ผมไม่แน่ใจว่าสารคัดหลั่งดังกล่าว มันจะมีผลอย่างไรกับร่างกายนะครับ แต่ก็คงหนีไม่พ้นเป็นพิษ หรือทำให้เป็นอัมพาตอะไรเทือกนั้น โชคดีหน่อย จากความสามารถ Organic Armament ของตัวยาตารามามันก็ได้ทำให้เขาสามารถเอาพิษพวกนั้นออกมาได้ แต่ก็ต้องรับความเสี่ยงที่ร่างกายของ Nanachi อาจจะเกิดอาการช็อกจนทำให้เธอเสียชีวิตได้เช่นกัน อย่างไรก็ดี มันก็ใช่ว่าในตอนนี้พวกเขาจะมีตัวเลือกมากนัก สิ่งที่เราเห็นได้ในตอนนี้คือ ภายในหน้านี้หน้าเดียว เราสามารถเห็นได้ถึงการเติบโตของริโกะได้อย่างชัดเจน ขณะที่ Reg เขาเสียใจ ตัวริโกะพยายามหาทางช่วย หรือเข้าหรือของของตัวเอง เผื่อว่ามันจะมีอะไรที่จะพอช่วย Nanachi ได้ และโชคดีสุดๆสำหรับพวกเขา หนึ่งในข้าวของที่ถูกรื้อกระจายออกมา มันมีของอยู่อย่างหนึ่ง ลักษณะเป็นเหมือนกับขวดน้ำที่ถูกพันผ้าเอาไว้ พร้อมกับมีอักษรที่เรียกกันว่า Beyond Glyph สลักไว้อยู่ คือภายใน Made in Abyss เนี่ย ภาษาที่เราพบได้ทั่วไป มันคือสิ่งที่เรียกว่า Nether Glyph ที่ตัวมันหนึ่งตัวก็จะแทนตัวอักษรหนึ่งตัวอักษร สามารถพบได้ทั่วไปเลย ตามซากอารยธรรมต่างๆภายใน Abyss หรือภาษาเขียนที่เมืองออใช้ ก็ดัดแปลงมาจาก Nether Glyph เหมือนกัน ส่วนอีกด้านกับสิ่งที่เรียกว่า Beyond Glyph มันคือตัวอักษรที่หนึ่งตัวมีหลายความหมาย มีอยู่นับไม่ถ้วน เป็นภาษาที่ริโกะเจอภายในหมู่บ้านของชั้นที่ 6 ซึ่งหลังจากที่ริโกะและ Reg พบขวดนี้อยู่ภายในกระเป๋าตัวเอง ตอนแรกพวกเขาก็ไม่ทราบว่ามันมาจากไหน กระทั่งฟาบุตะบอกว่าขวดขวดนั้นมันมีกลิ่นเหมือนแม่ของเธอ มันเลยทำให้ทั้งสองทราบว่าพวกเขาได้ขวดนี้มาเป็นของขวัญอำลา ตอนออกมาจากหมู่บ้านอีรูบรู ตอนที่พวกเขาเปิดขวด ทั้งหมดก็ทราบได้ทันทีครับ สิ่งที่อยู่ด้านในมันเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และมันก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วย แต่เป็นสิ่งที่เรียกกันว่า Dream Retreat Alcoholic Medicine พอทราบเรื่องนั้นยาตารามาเชื่อว่าสิ่งนี้มันน่าจะพอช่วยให้อาการช็อกของ Nanachi ทุเลาลงได้ ขั้นตอนที่วางแผนกันเอาไว้ คือตัวยาตารามาจะใช้พลังของตัวเองขจัดพิษออก ในตอนนั้น Nanachi จะตื่นขึ้น แล้วเขาอยากให้ริโกะกับ Reg ช่วยกันป้อนยาให้เธอ ผมขอบอกไว้เลยว่า อาการของ Nanachi ในตอนนี้มันไม่ดีเอาซะเลยครับ นอกจากบาดแผลฉีกขาดแล้ว ขาเธอก็หักจนเกือบจะละเอียดเลย แม้ยาตารามาบอกว่าเขาสามารถช่วยทำให้มันเข้าที่ได้ แต่จากสภาพเขาก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะสามารถกลับมาเดินได้อีกไหม ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับ Nanachi แล้วว่าเธอจะอึดขนาดไหน การรักษามันเป็นไปอย่างราบรื่นครับ ผลจากแอลกอฮอล์มันได้ทำให้ Nanachi เมาเล็กน้อย แต่สุดท้ายทั้งหมดก็สามารถช่วย Nanachi ไว้ได้ ในตอนนี้เหลือแค่ปล่อยให้เธอพักฟื้นเท่านั้น จากทั้งหมดที่ยาตารามาได้ทำมันก็ได้ทำให้ร่างกายของเขาอ่อนล้า ยิ่งต้องเจอกับผลข้างเคียงของพลังที่ใช้ด้วยมันเลยทำให้เขาต้องพักฟื้นเช่นเดียวกัน แต่ยาตารามาก็เต็มใจช่วย เพื่อเป็นการตอบแทนที่ตัว Nanachi ช่วยฝาแฝดเอาไว้ ซึ่งระหว่างที่เขาพัก ตัวยาตารามาได้บอกข้อมูลของแอลกอฮอล์นี้เพิ่มเติมครับ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การจะทำตัวแอลกอฮอล์นี้ให้มันกลายเป็นยาได้ ขั้นตอนมันซับซ้อนมากและใช้เวลานาน ขั้นต่ำที่สุดคือต้องบ่มนานเป็นร้อยปี แต่กับสิ่งที่อยู่ภายในมือของพวกริโกะมันบริสุทธิ์กว่านั้นมาก จนเขาอยากทราบว่าทั้งสองไปได้มันมาได้ยังไง ริโกะก็เลยบอกไปว่าเธอได้มันมาจากชั้นที่ 6 เรื่องนี้ทำให้ยาตารามารวมถึงสราโจทึ่งมาก อย่างที่รู้ เวลาภายในอาบิสแต่ละชั้นมันเดินช้าไม่เท่ากัน ยิ่งลงลึกเวลายิ่งเดินช้า สลาโจเลยคิดว่าเวลา 100 ปีที่ใช้ในการบ่มตัวยานี้ของชั้นที่ 6 มันจะนานเป็นพันปีเมื่ออยู่ด้านบน อาจจะไปได้ถึงขนาด 3,000 ปีเลยก็ได้ กล่าวคือไอยาเครื่องดื่มที่อยู่ภายในมือของริโกะณตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่ถูกทำขึ้นมาโดยคนที่มาก่อนวัฏจักร 2,000 ปี หรือวัฏจักรการจุติของอาบิสนั่นเอง ทว่าความสงบนี้ก็อยู่ไม่นาน ไม่เชิงเป็นเรื่องอันตราย แต่มันเป็นเรื่องเศร้า Reg เขาหันไปเห็นหนึ่งในสองฝาแฝดกำลังวาดรูป Nanachi ลงสมุดโน้ตของตัวเอง ตอนแรกเขาตกใจมากจนสราโจต้องเข้ามาขอโทษทำให้เราได้ทราบว่าตัวสองฝาแฝดทั้งคู่อยู่ได้อีกไม่นาน มากที่สุดคือประมาณ1 เดือน ไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมเหมือนกันสราโจบอกแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แม้จะมีการปลูกถ่ายอวัยวะด้วยวัตถุโบราณไปแล้ว แต่มันก็ไม่ช่วย มันเลยทำให้ฝาแฝดทั้งสองอยากบันทึกเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าครั้งหนึ่งทั้งคู่เคยมีชีวิตอยู่ แต่ที่มันน่าตื้นตันมากๆ คือถึงแม้ทั้งสองจะอยู่ได้อีกไม่นาน แต่ทั้งคู่ก็ซาบซึ้งใจมากๆที่ Nanachi ช่วยเอาไว้ พวกเธอเลยอยากวาดรูปของ Nanachi เพื่อให้เธอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เมื่อทราบเรื่องทุกอย่าง Reg ก็รู้สึกผิดมาก จนต้องรีบเข้าไปปลอบ บอกให้ทั้งคู่เรียกเขาว่าพี่ชายก็ได้ต่อจากนี้ ทว่าไอ้คำว่าพี่ชายนี่แหละ ที่มันเหมือนไปจุดประเด็นอะไรบางอย่างภายในตัวของ Reg แต่ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องนั้น ตัว Reg เขาทราบมาว่าพวกเขาต้องการน้ำมากกว่านี้ นิชาโกราเลยอาสาพา Reg ไปที่น้ำตกที่อยู่อีกฟากหนึ่ง ทว่าเมื่อ Reg ไปถึง และได้เห็นทัศนียภาพบริเวณนั้น เขาก็เหมือนจะจำบางอย่างได้ ทัศนียภาพด้านนอกหน้าผา มันมีรูอยู่หลายรูครับ เล็กใหญ่ต่างกันไป รวมถึงมีรอยแหว่งลักษณะคล้ายกับกรงเล็บ กระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด นิชาโกราเธอทึ่งกับทัศนียภาพที่เห็นมาก บอกว่ามันน่าจะเป็นสนามรบที่ดุเดือด ทำให้ Reg จำได้ว่าบางทีนี่อาจจะเป็นฝีมือของเขา พร้อมกับได้เห็นภาพของใครบางคนด้วย ลักษณะเหมือนกับตัว Reg เลย พร้อมเสียงพูดที่ดังก้องอยู่ภายในหัว เรียกเขาว่าท่านพี่ มองมาที่ตาหนู พวกเรากับคิริเนีย พร้อมกับมีสร้อยคออยู่ด้วย ทว่าเสียงเรียกของนิชาโกรามันก็ได้ทำให้ Reg ได้สติ และที่น่าเหลือเชื่อคือ เขากับนิชาโกรากำลังถูกใครบางคนเล็งอยู่ และเขาคนนั้นตกใจเมื่อได้เห็นหน้าของ Reg เทียบเขาเป็นเหมือนกับผู้ร้าย ที่มักกลับมาสถานที่ก่อเหตุเสมอ ไม่ก็เป็นเหมือนอะไรอย่างสัญชาตญาณการกลับบ้าน พร้อมบอกให้เทปาสรอก่อน นี่คือทั้งหมดของตอนที่ 70 ครับ ส่วนต่อมาเดี๋ยวผมจะมาขยายความคาดเดาสิ่งของชื่อภายในตอนนี้กัน สำหรับคนที่อาจจะลืมกันไปแล้ว อย่างแรกคือ Girl Type สิ่งนี้มันคือใครสักคนครับ ที่มีลักษณะคล้าย Reg แต่เป็นผู้หญิง ปรากฏครั้งแรกภายในโน้ตของไลซ่าก่อนที่ตัว Reg จะเห็นนิมิตเป็นตัวๆเลย ตอนที่เขากินพลังงานไฟฟ้าจน overcharge ในช่วงที่สู้กับบอนรูดแล้วก็หลังจากที่ได้พบสราโจ Reg ก็ทราบข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าในอดีตมันมีการค้นพบ Girl Type ใกล้ๆกับอีโดฟลอนจากข้อมูลในตอนนี้มันเลยทำให้เราได้ทราบแล้วว่า บางที Girl Type นั้นอาจจะเป็นน้องสาวของ Reg ก็ได้ อิงจากภาพนะครับตัว Girl Type มีลักษณะเหมือนกับตัว Reg เลย เหมือนถึงขนาดเรียกได้ว่าฝาแฝดเลย แต่ตรงบริเวณแขนของ Girl Type มันจะเป็นกรงเล็บ ซึ่งจะไปตรงกับรอยบนหน้าผา บางทีมันอาจจะเป็นฝีมือเธอก็ได้ นอกจากนี้ภายในภาพ เรายังเห็นว่าหมวกที่เธอสวมอยู่มันเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีเดียวกับในตอนที่ Reg ได้รับพลัง buff จากนกหวีดขาวของริโกะ เดาได้ว่าในภาพนิมิตนี้ ทั้งคู่น่าจะอยู่ในการต่อสู้ และ Reg เหมือนกับกำลังจะหมดสติทำให้ Girl Type ต้องมาพูดกับเขา บอกให้ Reg มองตาเธอ พร้อมกับเอ่ยชื่อบุคคลที่ 3 กิริเนีย ซึ่งในส่วนของบุคคลที่ 3 นี้เราไม่มีข้อมูลเลยนะครับ แต่ถ้าอิงจากสภาพเสริมพลังของ Girl Type คิริเนียอาจจะเป็นผู้ใช้นกหวีดขาวเหมือนกันก็ได้ ไม่ก็เป็นคนสร้างทั้งคู่เลย แต่ก็น่าเสียดายครับชะตากรรมของน้องสาว Reg ในตอนนี้อาจจะไม่สู้ดีนัก จากที่สราโจเธอบอกว่าสปารักมอสที่บอลรูดใช้ มันเป็นวัตถุโบราณที่ไม่ได้มีอยู่ในชั้นที่ 5 จนกระทั่งมันมีรายงานการพบเห็น Girl Type ที่นั่น แปลได้ว่าบางทีน้องสาวของ Reg อาจจะถูกบอลรูดจับแยกส่วนไปแล้วก็ได้ ทั้งนี้มันก็ยังไม่มีอะไรมายืนยัน อย่างที่ 2 คือสร้อยคอ ภายในนิมิตของ Reg นั้น นอกจากเขาจะเห็นภาพน้องสาวตัวเองแล้ว เขายังเห็นด้วยว่าเธอกำลังถือสร้อยคออยู่ เราเรียกมัน Blue Pendant หรือสร้อยคอสีฟ้า สิ่งนี้มันมีลักษณะเป็นสร้อยคอที่มีผลึกเป็นปริซึมสีฟ้าด้านล่าง และภายในผลึกสีฟ้านั้นมันมีอะไรบางอย่างเป็นทรงกลมอยู่ ริโกะพบมันอยู่ชั้นที่ 1 ตอนที่เธอได้พบกับ Reg และหลังจากนั้นเธอก็เก็บมันไว้ใกล้ตัวตลอด ที่สำคัญคือภายในตอนที่ 70 นี้ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ตัวสร้อยคอมันโผล่มา แต่ตัวสร้อยคอดังกล่าวมันเคยโผล่มาแล้ว ภายในนิมิตตอนที่ Reg อยู่กับ Nanachi เขาเห็นนิมิตว่าตัวเองกำลังถือบลัสรีฟอิเตอร์อาวุธประจำตัวไลซ่าพร้อมกับสร้อยคอดังกล่าวด้วย ก่อนที่จะมาเห็นมันอีกครั้งในชั้นที่ 7 นี้ ที่น่าสนใจคือ ไอ้ทรงกลมด้านในผลึก มันมีลักษณะคล้ายกับวัตถุชิ้นหนึ่งที่โผล่มาในตอนเสริมครับ ซึ่งไอ้วัตถุชิ้นนั้น มันเป็นสิ่งที่ถูกค้นพบภายในชั้นที่ 2 ณ จุดต่ำสุดของป่ากลับด้าน ที่น่าสนใจคือบริเวณทางเข้าไซต์ขุดเจาะที่มันมีการค้นพบวัตถุดังกล่าว มันมีลักษณะเป็นรูห้าเหลี่ยม รอบข้างมีวัตถุโบราณเกรด2อยู่มากมาย จนราวกับว่าที่แห่งนี้มันเคยเป็นคลังเก็บสมบัติมาก่อน โดยตัวนักสำรวจเชื่อว่าสิ่งนี้มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับบทเพลงฮาริโยมาริเอกสารอย่างเดียวภายในเรื่อง ที่ได้บันทึกวิธีการไปยังก้นบึ้งของอาบิสเอาไว้ และยังเชื่อกันว่า ภายในบทเพลงท่อนที่หายไป มันมีการกล่าวถึงสองฝาแฝดภายในกลุ่มสลาโจด้วย อิงจากบทสัมภาษณ์ของอาจารย์นะครับ ไม่ว่าตัวสร้อยคอและวัตถุทรงกลมด้านในมันคืออะไร เขาบอกแค่ว่ามันสำคัญ และความน่าสนใจอย่างที่ 3 คือคนที่พบไอไซต์ขุดเจาะนี้ เขาคือคลาวาลี่ เป็นนักสำรวจที่มีความเกี่ยวข้องกับเทพาส นักโทษ AKA เชลย ที่อยู่กับกลุ่ม Hell Hex ณตอนนี้ครับ ตัวเทพาส เธอไม่ใช่นักสำรวจธรรมดาครับ แต่เธอเป็นคนจากกลุ่ม Undernest กลุ่มที่คอยเป็นแขนเป็นขาให้กับบุคคลคนหนึ่ง เราเรียกเธอว่านักบวช มิโกะ เธอคนนี้เป็นคนที่กล่าวอ้างว่าตัวเองสามารถสื่อสารกับอาบิสได้ และคอยเตือนผู้คนถึงอันตรายต่างๆ สราโจบอกว่าตัวนักบวชคนนั้น เธอไม่สามารถไปนอกเหนือจากชั้นที่ 6 ได้ทำให้ Undernest ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อเธอ ซึ่งในตอนที่ 70 นี้ มันได้มีการเปิดเผยถึงความเป็นไปได้ครับ ที่มือสไนเปอร์ที่เราเห็นตอนท้าย เขาอาจจะเป็นหนึ่งในสมาชิกเหมือนกับเทพาสก็ได้ โดยเชื่อกันว่าไอ้บทเพลงฮาริโยมารินั้น มันเป็นสิ่งที่นักบวชสร้างขึ้นมาพร้อมกับเหล่านักสำรวจคนอื่นในอดีต ไม่แน่ว่าชื่อคีรีเนียที่น้องสาว Reg พูดถึง อาจจะเป็นตัวนักบวชก็ได้ครับ และเหล่านักสำรวจที่คอยหาข้อมูลมาให้มิโกะอาจจะหมายถึงตัว Reg แล้วก็น้องสาวก็ได้ ทั้งหมดนี้เป็นอัปเดตตอนใหม่ของ Made in Abyss ครับ รู้สึกได้เลยว่า หลายสิ่งหลายอย่างพวกปริศนามันเริ่มเชื่อมต่อกันแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะใกล้จบหรือยัง ต้องรอดูกันต่อไป คิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ด้วย พร้อมกับกดกระดิ่งข้างๆ ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to Compare with pure imagination, living there, you'll be free if you truly wish to be.